สวัสดีค่ะ เพิ่งทำงานบ้านเสร็จ เหงื่อแตก เดี๋ยว กลับมาจากส่งเด็กน้อยโรงเรียนก็มาทำงานบ้านต่อ ตอนบ่ายว่าสิตำส้มตำจะได้ตำหมดแล้วพี่น้องเมื่อยแท้ละ อันมี พี่ FC มาถามเน็ตเนาะว่าทำไมเดี๋ยวนี้ อะไร YouTube เน็ตดูเงียบเงียบเงาเงา ยอดวิวไม่ขึ้นไม่ขยับไม่อะไรเลยดูเหมือนกับแบบ boring หมายถึงเหมือนกับ เงียบ ย่ำอยู่กับที่เนาะจ้ะ เน็ตก็ซิมาบอกว่าช่วงนี้เน็ตยุ่งเด้อ เน็ตยุ่งมากเลยกับ การที่ อะไรอะ เป็นทั้งแม่บ้านแล้วก็เป็นทั้งแม่ คือทำกับข้าวให้เด็กน้อยไปโรงเรียนไปส่งลูกโรงเรียนกลับมาบางทีเน็ตก็เหนื่อยก็ต้องมาเก็บความเรียบร้อยงานบ้านเนาะจ้ะเนาะก็เลยทำให้เน็ต ไม่ได้ อัปเดตคลิป โชว์กินโชว์ให้ดูเท่าไหร่เขาก็เลยว่าดูเหมือนกับ อะไรอะ ไม่มีอะไรน่าติดตามเห็นไหมเน็ตก็จะทำเท่าที่ทำได้เนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่ก็บอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้เธอไม่ค่อยกินโชว์เลยคือเน็ตเหนื่อย เหนื่อยในที่นี้ไม่ใช่ว่าเหนื่อยเรื่องชีวิตคู่หรือเหนื่อยในตัวตนเน็ตเหนื่อยมันเมื่อยแม้แต่พี่น้องตื่นตี 5ทำกับข้าวให้ลูก เสร็จก็เตรียมไปส่งเขาโรงเรียนตอนเย็นเน็ตก็ต้องไปส่งเขาเทควันโดคือทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลียไม่ได้ว่าเหนื่อยกับชีวิต คู่หรือจะเหนื่อยในตัวตุ่นเน็ตก็กินวิตามินแล้วแหละ ตอนบ่ายมาก็นอนหลับอีกบัดนี้ เนี่ยชีวิตแม่บ้าน พอ 11 โมงก็เตรียมทำกับข้าวเที่ยง เขาก็เลยว่าช่วงหลังๆ คลิปวิดีโอเน็ตดูเงียบเหงา ไม่ชวนติดตาม ยอดวิวไม่ขยับเพื่อนก็ว่าไปอย่างนี้แหละเน็ตก็ว่า ช่วงนี้เน็ตอาจจะ เบาๆในการทำคลิปเนาะจ้ะเนาะทำได้เท่าที่ทำ เพราะว่าต้องดูแลร่างกายตัวเองด้วยเน็ตก็บอกไปแล้วว่าที่เน็ตหลับในตอนไปส่งลูก เน็ตก็เลยต้องหันมาดูแลร่างกายตัวเองก่อนให้กลับมาปกติก่อนตอนนี้ก็ยังเหนื่อยๆอยู่ โอวัลตินเห็นไหมกินขนมกับโอวัลติน เพิ่มกำลังก่อน ก๊อฟเน็ตก็ไม่ได้ไปตี3อาทิตย์แล้วนะอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่3มันเมื่อยมันเพลียพี่น้องบอกบ่ถูกมันเมื่อยมันเพลียมันอ่อนล้าในร่างกายเรานี่แหละ เลยว่าเดี๋ยว หยุดพัก ก่อนขอ ทานยาวิตามิน ให้ร่างกายกลับมาปกติก่อนเดี๋ยวเน็ตค่อยกลับมาลุยใหม่ แล้วก็มีอะไรนะ อยู่แต่บ้านเพิ่นว่าอีกละ ไม่มีการวางแผนอนาคตให้ลูกเลยเหรอ ถ้าผุด อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นมาคือเขาหมายถึง อนาคตของลูกเน็ตวางไว้ยังไงเน็ตวางไว้แล้วเลยจ้ะก็ขอบคุณเรื่องที่เป็นห่วง เด็กน้อยเน็ตก็วางอนาคตเขาไว้แล้วแหละ เน็ตก็ไม่ได้ว่านั่งหายใจทิ้งเฉยๆแต่ละวันเน็ตก็มี การวางแผนการอะไรอะ ระวังตัวของเน็ตแล้วแหละส่วนลูกนั้น น้องทายเขาวางแผนอนาคตก็จะเรียนไปทางด้านไหน ได้เคยพูดไปแล้วไหมที่ว่าน้องทายเขาเลือกเรียนทาง ภาษา อังกฤษ แล้วก็ เยอรมันเนาะ จีนนอกจาก3ภาษาไทย4ภาษา เพราะเขาจะ เลือกสายอาชีพครูสอนภาษา นะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะลูกเน็ตบอกเขาไว้เลย ต้องมีใบปริญญาเอกปริญญาโททุกคนนะคะเน็ตมาพูดคลิปนี้คลิปเดียวเนาะ เน็ตดันลูกสุดกำลังแน่นอนจ้ะไม่ให้เขา หยุดครึ่งครึ่งกลางๆคือเขาต้องได้ใบปริญญาเอกหรือปริญญาโทเท่านั้น นะคะเน็ตวางแผนให้ลูกเรียบร้อยแล้วส่วนน้องฝน เขาเลือกเรียนทาง คณิตศาสตร์ นะคะคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษเหมือนกันเพราะเขาจะเรียนด้านบริหารธุรกิจ เด้อจ๋าเด้อเน็ตมาตอบแล้วนะเขาอาจจะเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่หรือใครก็ไม่รู้แหละ คือเขามาพูดว่าดูแล้วไม่ได้วางแผนอนาคตให้ลูกเลยอยู่ เฉยๆเรื่อยๆลอยๆ รู้ได้ไง นะคะ รู้ได้ไงว่าเน็ตไม่ได้วางแผน แต่วางแผนของเน็ตนั้นไม่ได้วางแผนให้ลูกเที่ยวไปไล่จับฝรั่งมาทำผัวเด้อค่ะเด้อ มันไม่ใช่แนว มันไม่มีศักดิ์ศรี มันดูแบบ ไร้ค่า การวางแผนของเน็ตคือให้เขาเรียน แล้วเขายังอยู่ในช่วงม.ต้น ยังไม่ถึงม.ปลาย น้องทายจะจบม.ต้น เขาก็ได้ เกินกับทางโรงเรียนกับสายที่เขาจะไปแล้ว คือเขาเรียนสายอาชีพครูภาษาสอนเฉพาะภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เยอรมันแค่นั้นเลยจ้ะน้องไทย ถามว่าหนักไหม เรียนหนักแน่นอนจ้ะ เขาต้องจบปริญญาโทแน่นอน เพราะเขาจะสอนแต่วิทยาลัยเท่านั้นนะคะ เขาไม่สอนโรงเรียนเล็ก ถามว่าหนักไหม หนักในการที่ต้องส่งเสียเขา ใน รั้ววิทยาลัย แต่เน็ตก็ยอมที่จะ ทน และก็ อดกลั้นเพื่อที่ลูกจะไปถึงจุดหมาย เพราะว่าพ่อใหญ่แกเป็นคนสปอนเซอร์ทุกอย่าง จ่ายทุกอย่าง แม้จะแพงเท่าไหร่แกก็พร้อม เด้อค่ะเด้อบอต้องห่วง แต่ก็ขอบคุณในความหวังดี เน็ตจะไม่ทำแบบ อะไรอะ ที่ว่ามาผลักดันให้ลูก เข้าเว็บไซต์จับผู้ชายหรอกเด้อจ้ะเน็ตจะสนับสนุนลูกในทางการเรียนการศึกษานะคะ อนาคตเรื่องของเขา เขาเลือกเอง เน็ตจะไม่ผลักดันไปทางนั้น เน็ตจะผลักดันทางการศึกษาอย่างเดียว แต่เรื่องการมีชีวิตคู่ การวางแผนการ ใช้ ชีวิตของเขา มันเป็นสิทธิ์ของเขา แต่ถ้าเขามาขอความปรึกษา ได้อยู่ แต่ตอนนี้คือเน้นทางการศึกษาอย่างเดียว เนาะค่ะเนาะ น้องฝน ก็เหมือนกัน เขาจะทำงานทางด้านบริหารธุรกิจ เขาก็ต้องเรียนหนัก มันก็จบไม่อย่างน้อยๆปริญญาโท ถามว่าทำไมเน็ตถึงวาดหวัง ว่าลูกต้องจบขนาดนี้ เดี๋ยวนี้ประเทศไทยปริญญาตรี ทำอะไรได้บ้างงานโรงงาน เน็ตก็อธิบายให้ลูกฟัง ว่าสมัยนี้นะมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ เธอถือใบปริญญายังหางานยากเลย แล้วจะเอาอะไรแค่ใบปริญญาอย่างน้อยเธอต้องจบปริญญาเอกหรือโท เพราะว่างานขับรถงานบัญชีเดี๋ยวนี้เขารับปริญญาตรีทั้งนั้นเลย คือเน็ตจะพูดแต่หลักการการศึกษาการเรียนเน็ตจะไม่เอาเรื่องอย่าง อื่นมาพูดกับลูก แต่ถามว่าอนาคตเขาจะเดินสายไหนเขาจะไปยังไงอันนั้นเรื่องของเขา ขอแค่ให้เขาเรียนให้จบมีงานการที่ดีก่อน เรื่องถัดไปค่อยพูด บางทีพ่อใหญ่แกก็จะมีแบบหยอก แบบ หยิกแก้มหยอก แกก็ว่าเพื่อนมีได้นะฉันไม่ได้บังคับว่าเธอต้องมีแต่เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายมีไม่ได้ นายก็บอกลูกเหมือนกันมีได้หมดเพื่อนหญิงเพื่อนชายแต่ขอแค่ว่าคบกันเป็นเพื่อน อย่าให้เลยเถิดถึงขั้นศึกษาหรือเป็นแฟนเพราะว่า เรายังเอาตัวเองไม่รอดเลย แล้วจะไปคบหา กันให้เป็นภาระทำไมเอาตัวเองให้รอดก่อน ถ้าคบกันเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆ 10-20 ปีเธอจะพัฒนาเป็นอย่างอื่นฉันไม่ว่าแต่ตอนนี้คือตัวเธอก็ยังไม่รู้เลยว่า จะ เอายังไงกับชีวิตอย่าเพิ่งไปคิดนอกเส้นให้เน้นในการเรียนก่อนเน็ตก็จะสอนลูกแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะ แต่เรื่องปิดกั้นมีเพื่อนไหมเน็ตไม่ได้ปิดกั้นมีได้หมด ทุกเพศทุกวัยเราไม่ไปบังคับเขาขนาดว่าเธอต้องมีแต่ผู้หญิงนะอย่าไปมีผู้ชายบังคับบ่ได้หรอกจ้ะ แต่ว่าเน็ตก็บอกการคบเพื่อน ให้คบให้เรารู้จักระวังตัวให้รู้จักปกป้องตัวว่า เขาเป็นคนแบบไหนเพื่อนน่ะชักชวนไปไหนเหมือนบางคนเรียนแล้วเหนื่อยเบรกไปลักนอนอยู่หลัง ตารางเรียนอย่างเงี้ยมันใช่ไหมเวลาเรียนคือเรียนเวลาพักคือพักมันมีเวลา พักเบรกของวิชาอยู่แล้วบางทีเรียน 2-3 วิชาเขาก็จะให้เด็กผ่อนคลายอันนั้นเธอจะไปทำอะไรเรื่องของเธอ แต่เวลาเรียนคือตั้งใจเรียนเนาะจ๊ะเน็ตก็จะสอนลูกแบบนี้นั่นเด้อค่ะอนาคต ที่เน็ตมาพูดให้ฟังเน็ตวางแผนไว้แล้วนะคะไม่ต้องกลัวว่าเน็ต จะจมปลักอยู่กับ แกไปวันๆโดยที่ไม่คิดถึงอนาคตลูก เน็ตพูดกับลูกเสมอจ้ะเพียงแต่ว่า ทำไมเน็ตต้องมา โชว์ออกสื่อแล้วว่าเน็ตจะทำนั่นทำนี่เน็ตเป็นคน ทำอะไรไม่ต้อง มาบอกให้โลกรู้นะจ๊ะเนาะ ไม่ใช่ว่าแค่หายใจก็ต้องมาบอก คนนั้นคนนี้อันนี้คือมันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคล แต่เมื่อเขาถามมาเน็ตก็จะมาพูดให้ฟังนะคะว่าเน็ต วางแผนหรือลูกเน็ตจะเรียนไปด้านการศึกษาทางไหน ตอนนี้น้องทายอยู่ม.3 แล้วปีหน้าเขาก็จะเลือกสายแล้วจ้ะ และถามว่าการเรียนเขาเป็นยังไงเขาครองระดับ1มาตลอดตั้งแต่ประถมจนอยู่ม.3 เราก็มาดูว่าปีเทอมนี้ถ้าน้องทายได้ที่1อีกเทอมหน้าเขาจะปีหน้าเขาไม่ใช่เทอมหน้า ม.4 เขาจะได้ทุนการศึกษา ของโรงเรียน เพราะว่าเขาสามารถรักษาระดับที่1ได้3ปีซ้อน น้องทายก็เลยจะ เรียนหนักแล้วก็ อะไรอะทบทวนวิชาตลอดเพราะเขาจะสอบชิงทุนการศึกษานอกจากเขาไม่อยากรบกวนพ่อเขามากเกินไป ไอ้นี้ ก็เป็นการอะไรภาคภูมิใจของแม่ที่ว่าลูกเขา พยายามที่จะหาทางผลักดันตัวเอง ขึ้นมา ในทางไหนที่เขาทำได้น้องฝนได้ทุนการศึกษา แม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วจ้ะไม่เกี่ยวกับทุนการศึกษาที่เรียนดีเด่นไอ้นี่ทุนการศึกษาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ได้เท่าไหร่เน็ตก็ไม่มาขอ พูดออกไปเนาะ น้องฝนการเรียนก็อยู่ระดับกลางก็ไม่ถึงกับว่า ต่ำ นั่นเลยค่ะเน็ตก็ มาอัปเดตทั้ง ยอดวิว YouTube เน็ตก็ดูรู้อยู่ว่ามันนิ่งมันไม่ขยับขึ้นขยับลงเน็ตก็ดูอยู่แต่เน็ตก็ ทำอะไรไม่ได้เพราะช่วงนี้เน็ตเหนื่อยเน็ตก็เหมือนบอกแล้วเน็ตเหนื่อย ทั้งร่างกายทั้งเวลามันไม่อำนวย มันจ้อ คือเช้ามาส่งลูกกลับมาทำงานบ้านเที่ยงมาทำกับข้าวให้สามี แป๊บแป๊บแป๊บได้เวลาไปรับลูกรับลูกเสร็จไปเทควันโดต่อ ถ้าเน็ตจะทำได้ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันไหนที่น้องไม่ได้ไปเทควันโดเนาะ เดี๋ยวจิบโอวัลตินก่อน ก็ต้องขอ เข้าใจคนที่เขาเข้ามาแล้วเขาก็อยากดูอะไรที่ว่ามันเป็นอะไรอย่างที่ดึงดูดความสนใจมี ความ อะไร อยากติดตามต่อไปเนาะจ้ะเน็ตก็ เข้าใจอยู่แต่เน็ตก็ทำได้เท่าที่ทำแล้วก็มาตอบเลยว่า เน็ตวางแผนอนาคตของเด็กน้อยสองคนแบบ สองคนนี้อย่างไง เน็ตก็คุยกับเขามาตลอดแหละ เขาเปิดประตูบ้านแต่เน็ตเป็นคนไม่ยื่น ไปยัดเยียดให้ลูก แต่พ่อใหญ่แกก็ มีการแชร์มีการพูดมีการบอกว่า แต่ก็ให้เขาเลือกเลยว่าเขาจะชอบแบบไหน แกก็เลยบอกว่าถ้าจะเป็นครูคือครูเรียนสอนวิทยาลัยแต่แกอยาก อีกอาชีพหนึ่งที่แกอยากให้ทำคือ นัก อะไร ล่ามแปลภาษาในสถานทูต แต่น้องทายบอก เขาไม่ชอบ แต่เขาก็เก็บไปคิดอยู่คือ ล่ามแปลภาษาในสถานทูตกับคุณครูสอนวิทยาลัยภาษา ว่าเขาจะเอาอะไร น้องฝนนี้คือเขาตายตัวอยู่ที่ เรียนด้านบริหารอยู่แล้วเขาไม่เปลี่ยน เพราะพ่อบอกมันพ่อ แฟนเน็ตก็บอกมันเป็นงานที่ดีถ้าเขาเรียน ทางด้านนี้เน็ตก็ พยายามนั่ง ดูการพัฒนาของลูกทุกวันนี้เน็ตก็นั่งดูนั่งจับตามองการพัฒนาของเขาไม่ใช่เน็ตจะเอาแต่ตัว เอาเวลามาทำ YouTube อย่างเดียวเน็ตต้องเอาใจใส่ลูกด้วยเด้อจ้ะ YouTube คือเป็นงานสำรองที่ว่าเน็ตอยู่บ้านเน็ตเสร็จจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเน็ตถึงจะมาทำก็เลยทำให้ยอดวิวของเน็ตขยับขึ้นช้า ไอ้นี่เน็ตก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ กดดันไม่ได้อะไรอะ มีผลกระทบอะไรกับตัวเน็ตเพราะว่าเน็ตจะเอาลูกกับสามีเป็นหลัก หนึ่งคือลูก การศึกษาของเขาก่อน สามีคือดูแลเขาตามปกติเรื่องอาหารการกินเสื้อผ้า หรือว่าถ้าแกเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้เน็ตต้องดูแลอยู่แล้วแต่ลูกทำไมอันดับหนึ่งเพราะเขาต้องโตขึ้นไปข้างหน้า เขาต้องไปเจออะไรอีกมากมายเขาต้องการความช่วยเหลือจากแม่ ในสิ่งที่เขาไม่เข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์หรือเรื่องการคบเพื่อนการ อะไรอะออกไปเจอสังคมนอกเขาต้องมาคุยกับเน็ต เน็ตพูดหมดทุกอย่างนะเรื่องพูด เพศตรงข้ามเธอต้องยังไงยังไง เด้อค่ะเน็ตจะไม่กักกับลูกนะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปเดินตามด่าเขาหรือตาม ตัวติดเขาได้ตลอดเวลาหรอก เราก็เลยต้องพูดต้องคุยต้องบอกเขาอะไรเป็นอะไร เรื่องโทรศัพท์เหมือนกัน Facebook TikTok ออนไลน์อะไรแล้วแต่เน็ตจะพูดให้เขาฟังทุกอย่าง เพราะว่าลูกเน็ตช่วงนี้อยู่ในช่วงวัยรุ่น เขาต้องการความ อะไรอะพูดคุยแชร์หรือปรึกษากับแม่ฉะนั้นเน็ตก็เลยจะเน้นไปทางลูกก่อนถ้า YouTube เน็ตทำได้เท่าไหนเน็ตก็ทำ ต่อมาคือช่วงนี้พ่อใหญ่สุขภาพก็ไม่ค่อยดี แกเจ็บหลังแกเจ็บขาเพราะว่าแก ยังไม่ได้รับการผ่าตัดแกรอทาง ล็อกทางโรงพยาบาลอยู่แล้วก็แกรอเรื่องตังค์ด้วยนะคะเน็ตพูดตรงๆเลยเพราะว่าแกจะ เอาลูกเป็นหลักเหมือนกัน คือเลแกจะตัวแกเป็นรอง แกจะ เป็นคนวางแผน ว่าฉันมีเงินเท่านี้เท่านี้นะฉันจะต้องเซฟไว้ให้ลูกก่อน ตัวเองคือรอได้นี่แหละนิสัยเสียของพ่อใหญ่คือแกจะเอาลูกก่อน ตัวเองที่หลัง ทำให้ช่วงนี้วิเกก็เลยจะปวดหลังแน็กก็เลยต้องดูแล สามีก่อนด้วยค่ะ แล้วก็ขาด้วยแน็กก็จะพยายามนวดให้แก วันละนิดวันละหน่อยให้เส้นมันคลายออก ในช่วงที่รอเดือน เดือนนี้เดือนมิถุนาเนาะมิถุนากรกฎาหรือสิงหา2 เดือนนี้แหละจ้ะแกจะเข้ารับการผ่าตัด ที่อุดรนี่แหละ โรงพยาบาล อะไรนะวัฒนาไหม นั่นแหละจ้ะ ก็เลยเนี่ยก็เลยต้องดูแลพ่อใหญ่ในช่วงที่แกแพลนไว้แล้วว่าแกจะเข้ารับผ่าตัดไม่เดือน หน้าก็เดือนสิงหาหลังวันเกิดแกเนาะจ้ะเนาะเอาด้วยค่ะเน็ตก็มาพูดให้ฟังแล้วนะว่า ยอดวิวเน็ตทำไมคงที่แล้วเน็ต วางแผนลูกไว้แบบไหนก็เท่าที่เน็ตพูดออกมานี่แหละ เป็นอันจบเนาะเดี๋ยวต้นบ่ายถ้าเน็ตมีเวลาเน็ตก็จะพามาทานส้มตำด้วยค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้เน็ตก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า